ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกคนที่จะเข้ามาใหม่ทั้งหมดวันจันทร์9โมงเช้าทุกคนว่าจะเป็นแพ็คนักเตะต่างๆนะครับรวมไปถึง เหล่าอีเวนต์การแจกฟรีนะทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงกันบ้าง มีอะไรกันบ้างนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเรามาในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาทุกคนวันจันทร์9โมงเช้านะครับ เรามาเริ่มไล่เรียงกันที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะนะทุกคนมีการหมดอายุไปถึง 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Showtime อันนี้ทุกคน เป็น Showtime ของเหล่าทีมชาตินะครับทุกคนรวมไปถึงอันที่2นะครับเป็น Epic ของทีมชาติอังกฤษทุกคนหรือว่า Epic ของอังกฤษนะครับ ก็มีสามตำนานของทีมชาติอังกฤษในคนนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับและแพ็คใหม่ก็คือเนี่ยทุกคน เป็นแพ็คของ Epic English League Midfielder คนเป็นมิดฟิลด์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็นำทัพโดย3 Epic ทุกคนนำทัพโดยทางฝั่งของแกเรตเบลทุกคนเดเรนเฟเชอร์นะครับแล้วก็โทมัสโรซิกี้นะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนตามนี้เลยนะครับก็เจอกันแน่นอนวันจันทร์9โมงเช้านะครับอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไปบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะแพ็คใหม่ของ Epic นะครับทุกคน ประมาณนี้เลยกันนะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับเริ่มกันที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user กันก่อนเลยเลยกันนะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user ทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงอันแรกนะครับเป็นทางฝั่งของ COOP Team Play Fun อันนี้ทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันจันทร์9โมงเช้านะครับ รวมไปถึงอันนี้ทุกคนเป็นอีเวนต์ของทีมชาติหรือว่า National Team นะครับที่เป็นรูปภาพของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเรามาดูอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI กันบ้างทุกคนสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง1อีเวนต์ด้วยกันนะครับก็คืออีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ทีมชาติอันนี้นะครับที่เป็นรูปภาพของทีมชาติสเปนนะครับ ก็คือเป็นทัวร์อีเวนต์ของ National Team นะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันทุกคนเลยก็มีการเปลี่ยนแปลงแจกฟรีกันเหมือนเดิมสำหรับวันจันทร์9โมงเช้านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้คนมาการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.